เรากะว่าจะ add ให้ครบแต่เราก็ไม่กล้าไป คือถ้า add ครบคือหายคือหายหมดเลยไง
ไม่เป็นไรถ้าเกิดของหายก็เหลือไฟฉายอีกห้าอัน
อ่า
กลัวทำไม เกิดครั้งเดียวตายครั้งเดียว
เกิดครั้งเดียวตายครั้งเดียว เดี๋ยว
ก็ไม่กลัวอยู่แล้วอะ
หยิบกล้องแป๊บ
อะไรเนี่ยคูณสองคูณสองความสงบคือเหี้ยอะไรเนี่ย เด้งมาตรงหน้าจอ
เซนิตี้หรือเปล่า
ความสงบคือ
เดี๋ยว
sanity อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหยิบโซดาไฟ
ไม่รู้ โซดาโอ้แดกโซดาไฟเลย ตายแน่
โอ้ ตายตั้งแต่กินแล้ว โซดาไฟอ่ะ
ดีเจโซดา
โอเค รอบนี้ไม่บั๊กแล้ว เมื่อกี้มันบั๊กรอบที่แล้วมันบั๊ก บั๊กน่าน่าเกลียดมาก งั้นเดี๋ยวเราตามโต้ไป
โอเคห้องน้ำปลอดภัย
ๆนี่ไงจวน
อ่า เจอแล้ว อี เอฟ ซี อี เอ็ม เอฟ สี่ ครับท่าน
อ้าวก็ถือมาสองคนด้วยพ่อมึงไม่บอกว่ามีคนถือโอเค
โอเค
กลับ
ถือกางเขนมาแล้ว
เพิ่มละลาก่อน
ไปด้วย
ชึบโอเควางกางเขนละ
โปรดจำไว้ว่าการวาง
ไอออกคนสุดท้ายตายแน่
บอกไว้แค่นี้แล้ว
ไม่เป็นไรผมอยู่คนที่สอง
อะไรผมอยู่คนคนสุดท้าย
ก็กูตั้งใจพูดอะ
อ้าวอ้าว
เออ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 
อ้าวโอเคกูช่วยชีวิตนัด
ขอให้โชคดี
เยี่ยไม่น่าปิดประตูใช่ไหม
หน้าหีโต
ที่มาของคำว่าช่วยชีวิตเพื่อนสินะ
วิ่งไปเรื่อยๆโตวิ่งไปเรื่อยวิ่งไปเรื่อยๆอย่าหยุด
มึงคิดว่ามันจะอยู่ ฉันจะหยุดแค่ตรงนี้มันมี อ้าว
อ่ะ โตอย่าเพิ่ง
อ้าว อ้าวโทษที
อ้าวต ตายเหรอ มีใครตายไหม
ตัวผีอยู่ห้องไหนอ่ะ
มันอยู่ห้องเมื่อกี้นั่นแหละไอ้สัส
เอ๊ะปิดไฟละ
เฮ้
อ้าวโย
เอาโย
เอามึงจะเปิดหรือปิดเนี่ย
<laughs> ไม่รู้ โอเค นิ่งละ
มีตัวอะไรไม่รู้เข้าห้องมึงไปด้วยโต
โอเคโอเคหยุดแล้วมันหยุดแล้ว
อ้าว
เมื่อกี้กูเห็นคนเข้าห้องมึงไปด้วยป่ะ
อ้าวประตูเปิดไม่ได้ โอเค เปิดได้ละ เจอกัน
มันต้องกดสองรอบ
อ่าเจอกันในห้องไอ้นี่ ห้องผี
ก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้นอะ ไอ้เหี้ยโตมันขังกูด้านในแต่กูเกือบแตก
<laughs>
ฆาตกรรม
แต่แต่เอาอย่างเงี้ยโตขอถามหน่อยไอ้ที่โตปิดประตูอัดหน้าเราอันนั้นโตตั้งใจหรือว่าโตต้องการแกล้ง
กูชนอะไรอ่ะ
ใช่
เมื่อกี้กูยังชนอะไรอ่ะ
เออเมื่อกี้มันไอไอตรงห้องโล่งๆแม่ง มีเหี้ยอะไรไม่รู้เดินชน
มันมีพลังมีพลังงานบางอย่างอ่ะ
อืม
เดินชนได้ด้วยอะแล้วมันเป็นอากาศอ่ะ
ตายแน่ๆโอเคพอดี อืมปี๊ดเลยปี๊ดไปเลย อ้าว
อ้าว
โอ้
อ้าวเอา
โถ่
ถ่ายรูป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 
ปัจจะวอลกิง
โอเคกูแตก
อ้าวมูนวอล์กเลย
เออแล้วขัง
อ้าว
เลยนะ
<laughs> ผีเปิดประตูไม่เป็นว่ะ
ถ่ายละ
ผีเปิดประตูไม่เป็นว่ะถ่ายรูปดิ
ถ่ายละ
อย่าไปไกลนะตอนนี้มัน target พวกมึงอยู่ต้องไปไกลมัน
อืม
target มึงแน่
กู ยืนอยู่หน้าห้องเนี่ยยืนดูผีมันเอาปาจะบองเก่งกูอยู่เนี่ย
<laughs> แปลว่ามันเอาพี่ปั๊บอยู่ตอนนี้เดี๋ยวขอดู
ใช่มันเล็งพี่อยู่
ขอดูวารสารแป๊บนึงนะ โอเคเราถ่ายไม่ติด
ตอนนี้ตั้งกล้องรอ
เราถ่ายไม่ติด เฮ้ยหรือหรือว่าติดวะไม่รู้
กูด่าผีเนี่ยในแชทมึงรู้ป่ะเนี่ย
โอเค อ่าไปแล้ว
เขียนไปละ มันเขียนมันเขียน
กูด่าผีในแชทอยู่เนี่ย จี จี Noob เอ็กซ์ ดี
เดี๋ยวลองนี่ขอขอให้เอาเกลือมาทำเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้ผีมันจิ้มเกลือหน่อย เผื่อผีมันต้องการ
บิดชิมตีนจุ่มนม
<laughs> ชิมตีน เผื่อเผื่อผีต้องการกินมะม่วง และไม่มีพริกเกลือ เอาเกลือไปฝากไว้ก่อน
ไอ้เหี้ยลืมพูด
อะไร <laughs> โอ้ยยังอยู่
โตไอ้เหี้ยมึงจะฆ่าพวกเรา
ตอบไหม
อย่าลืมเดี๋ยวว่าเรา
มันตอบไหม
นั่นไงมันมันเดินผ่านเกลือแล้ว
ผีเดินผ่านเกลือ
โอเคผี
โอเคมันเดินผ่านเกลือ
โอเคแปลว่าผีมันกินมะม่วงเสร็จแล้ว
ซายโยนาระไอ้พวกโง่กูไปละ
เราอยู่กับโต้เนี่ยตอนเนี้ย
กูไปดูโอดออฟในรถละไอ้เหี้ยกูไม่อยู่แล้วไอ้สัส
ไปเอาของเพิ่ม
อืม
ไอ้เหี้ยสูนทุกคนเลย
<laughs>
ไอ้เหี้ยความฉลาดต่ำทุกคนเลย
โอ้ โต้ อย่า
ค่าความฉลาดศูนย์
โต้ โอ้มันมาอีกแล้ว
อ้าว
พวกมันกำลังไปหาพวกเจ้า
เอ้ย
They will come
มันจะมาทางไหนวะ
มันกำลังเดินออกจากห้องมันน่ะกูเห็น
ไม่รู้
อ่ะเนี่ยกูติดอากาศอีกแล้ว
อยู่ในรถ มันอยู่ในห้องมันอยู่ มันออกไปแล้วตั้งนานแล้วเหรอกูพูดเลย ผีเปิดประตูไม่เป็นไว้ทุกคนทุกคนไม่ต้องห่วงเว้ยผีเปิดประตูไม่เป็น
ผีเปิดประตูไม่เป็นแต่ผีเปิดประตูเป็น
มันเปิดไม่เป็นนั่นก็เห็นอยู่มันเดินมันอปาจิวงเก่งเลยประตูอยู่
อืมโต๊ะห้องนั้นใช่ไหม
เข้าห้องนี้ดีกว่า ห้องนั้นมันดักรอ
นี่ค่าความฉลาดศูนย์
โอ้โหหมด
สามคนเลย
<laughs>
กูไม่แปลกใจที่ผีจะล่าคุย
โอเคมันไม่ไล่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
มันเลิกแล้ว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 ศูนย์แล้วกลับมาศูนย์แล้ว
ไปแล้วห้อง
ออกมาดื่มน้ำทุกคนเลยสัตว์ไม่มีขวดเดียว
<laughs>
ขอริดไว้แล้วกัน
แบ่งกันกิน
เออไม่มีใครใส่น้ำเพิ่มหน่อยเหรอ
เราไม่ได้ใส่เราไม่ได้ใส่เลยใส่ไม่ทัน
เออใครเป็นตัวแทนเข้าไปอ่ะ กูให้น้ำคนนั้นนะใครอยากเข้าอ่ะ
ขาดสติ โต
กดครับกดเอ้ยโทรทัศน์โทรทัศน์ในห้องติดโทรทัศน์ในห้องติด อี เอ็ม เอฟเสียงดัง
เกือบ
อี เอ็ม เอฟ ดังโทรทัศน์ในห้องทำงาน
อ่ะ อะไรอีก
อ้าว
มันล่าอีกแล้ว
สิบครับสิบครับสิบครับเนี่ยสิบ
สิบ สิบครับสิบอ่ะเอาเจ็ดครับ
ต่ำแล้ว
ไหนวะ
เจ็ด เอาเจ็ดแล้วครับเจ็ด
หมายถึงมึงต้องการเจ้าหนี้งั้นเหรอ
ไปดิ
แกต้องอยากได้เจ้าหนี้งั้นเหรอ
ถามหน่อยเราเข้าไปเราได้เราได้อะไรแล้วบ้างตอนเนี้ย
<laughs> ผีผีมันเอาปัจจะว่องเก่งใส่ประตูใส่กำแพงเลยนะเห็นป่ะนะ
จับภาพน้ำสกปรก
เห็นป่ะนะผีผีมันเด้ากำแพงอยู่อะ
<laughs> ผีเดินไม่เป็น
มึงเห็นประตูดูดูกล้องดิ
เห็นแล้ว ไม่มีใครเอากล้องมา
หมี
อืม ก็อืมกล้องกล้อง
เหมือนกล้องถ่ายรูปกล้องถ่ายรูปมีอันเดียว แต่มีแต่กล้องวิดีโอเลย
อืม
กล้องอยู่กับใครอะ
เรา
กล้องยกกล้องอยู่แบบนั้น
มันหมดแล้ว มันหมดไปแล้วมันถ่ายได้แค่สองครั้งเอง
ฮะ
กล้องหนึ่งถ่ายได้แค่สอง น่าน่าเสียดาย
ตามมาไอ้เหี้ยคนอยู่บนรถอ่ะ
อ่ะ
<laughs>
ตอนนี้ผมจะเป็นพี่ป๋องเอง
พี่ป๋องงั้นเดี๋ยวเราไปกับอ่า อ่าโต๊ะโต๊ะชื่อโต๊ะ
เดี๋ยวเอายู วี ไปด้วย
โต๊ะจะโต๊ะจะใช้ชื่อว่าอะไร
ริวจิตสัมผัสโตจิตสัมผัสไง
งั้น
นี่นี่นะเอาเอาไปหา ยู วี ไป
เออมืดมันมืด ไฟ
GOdis จิตสัมผัส อี เอฟอี
โอเค
เอ็ม เอฟ ดังในห้อง อี เอฟ ในห้องเสียงดังดับไปแล้ว
寄せる期待不平等な人生才能もない上位に上下無人平等に没個性たどる記憶の国に居場所などない。